วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2555 ได้เกิดเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนแห่งความทรงจำจากงาน Green Lam Green Hero Party ด้วยคอนเซปต์ปาร์ตี้ในชุดซูเปอร์ฮีโร่สีเขียว ในงานได้มีแขกผู้มีเกียรติให้ความสนใจกันอย่างมากมาย หลังจากลงทะเบียนเสร็จก็ได้มาเก็บภาพความประทับใจกับเหล่ายอดมนุษย์ที่ได้รวมตัวกันมาปกป้องโลกจากเหล่าแบคทีเรียร้าย เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศในงานกันดีกว่าค่ะ แค่เห็นหน้าเหล่าพิธีกรก็สนุกแล้วล่ะค่ะ กับน้าเน็กและโอปอ
ต้อนรับทุกท่านฮะบรรยากาศซูเปอร์ฮีโร่นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Green Lamb Green Hero Party กับโอปอค่ะ
และนั่นเน็กครับ สวัสดีครับ วันนี้เราสองคนจะดูแลทุกท่านตลอดทั้งงานเลยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
เห็นน้าเน็กมาแบบนี้ต้องมีเกมสนุกๆ อย่างเกมวัดดวงมาให้ร่วมสนุกอย่างแน่นอนค่ะ
มีจดหมายแสดงความยินดีจากพี่ดิษฐการ
ถูกต้อง
เขาเขียนว่าอะไรนะฮะ
เขียนว่าอะไรฮะ
เขาเขียนว่าอะไรฮะคุณฮะ
หัวแถวท้ายแถวตกรอบ
ว้า
และไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ว่าเหล่าแบคทีเรียร้ายจะกล้ามาปรากฏตัวในงานนี้ ก็ต้องเจอกับเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ของเรากันหน่อยละค่ะ แสงสีเสียงอลังการจริงๆ และปิดท้ายด้วยคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของพี่ป๊อตธนชัยอุดชินค่ะ
ไม่เคยรักใครเท่าติ๋ม เพราะติ๋มคนเดียวที่ทำให้หวั่นไหว
และก็ต้องขอขอบคุณบริษัทกรีนแลมที่ได้สร้างค่ำคืนแสนพิเศษที่จะอยู่ในความทรงจำไปอีกนานแสนนานเลยค่ะ
การตกแต่งเนี่ยก็เสร็จแล้วนะครับถามความรู้สึกพี่กิ๋วนิดนึงครับว่าเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ค่ะตอบโจทย์เลยค่ะเพราะอยากเปลี่ยนแปลง
อือฮึ
ครับ
ได้เปลี่ยนแปลงสมใจเลยค่ะ
ครับ
ครับนี่นะครับ
ค่ะ
รายการก็ดีใจนะครับเพราะว่าแค่เป็นเขาเรียกเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราทำได้
ครับ
ขอบคุณมากเลย
ในฐานะสื่อมวลชนเราก็อยากทำนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากเลย
ค่ะ
ครับ
ต้องการมากเลยค่ะกำลังใจ
ครับนะครับครับ
นี่นะฮะยังไงก็ขอให้กลับมาปาร์ตี้ได้เหมือนเดิมเร็วๆนะครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ยังไงผมว่าของมันเสียไปเนี่ยก็ยังไม่เท่ากับกำลังใจนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
กำลังใจกู้คืนมาได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีเนาะ
วันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะที่มาเยี่ยมเยียนรายการของเรานะคะก็มีเสื้อสวยๆนะคะจากโชว์รูมมาฝากกันนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ แล้วก็ยังมีแคตตาล็อกค่ะจาก Modern Form นะคะ Home Decorative Product ค่ะ
ครับ
นี่นะคะจาก
ค่ะ
AP นะคะก็มีของที่ระลึกมาฝากกันค่ะเป็น
ค่ะ
ครับ
ที่แขวนกุญแจเป็นรูปนกนะคะ
นี่ครับ Sparrow นะฮะ
น่ารักมากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ค่ะและท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปในโครงการดีๆของ
ค่ะ
AP ได้นะคะที่ www.ap-thai.com ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมนะครับที่ดูแล้วนะครับอยากจะให้เราออกแบบบ้านให้บ้างนะครับก็คืออยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับหรือว่าบางทีเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อาจจะลังเลว่าทำดีหรือไม่ทำดีอันนี้มีหลายๆบ้านว่าเฮ้ยทำแล้วมันจะสวยเหมือนเดิมหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะครับก็นี่แหละครับเทคนิค
อืม
3D Animation ครับช่วยคุณได้นะครับมาปรึกษารายการเราฟรีเลยนะฮะก็
ครับ
นี่ครับทางเว็บไซต์ด้านล่างนี่นะครับ
และสำหรับวันนี้นะครับ Mr. Home นะครับจะพาเรานะครับไปดูห้องต่างๆในการตกแต่งโดยใช้
ครับ
accessory ต่างๆนะครับเพื่อทำให้บ้านเนี่ยสะดวกสบายแล้วก็มีความง่ายมากขึ้นนะครับชีวิตก็มีความสุขมากขึ้นด้วยครับ
ครับ
ค่ะ
ติดตามชมกันครับ
สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ไปเห็นห้องครัว และเทคนิคการนำหินสังเคราะห์มาใช้ในมุมต่างๆของบ้านแล้ว วันนี้ผมจะพาไปชมในส่วนของ Walk-in Closet ซึ่งมุมนี้นอกจากจะเน้นเรื่องความสวยงามแล้ว ในเรื่องของฟังก์ชันในการใช้งานก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ เดี๋ยวเราตามดีไซเนอร์ไปชมเทคนิคการออกแบบมุมนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ
อีกห้องหนึ่งนะครับที่จะพามาแนะนำแล้วก็ดูนะครับ ก็จะเป็นห้องแต่งตัวหรือที่เราเรียกกันในภาษาอังกฤษว่า walk-in closet สำหรับงานดีไซน์ในห้องนี้เนี่ยนะครับผมก็จะเลือกที่นำเสนอเนี่ยก็จะมีวัสดุที่นำมาใช้เนี่ยก็คือเรื่องของกระจกเงา นะครับ กระจกสี แล้วก็แสงสว่าง นะครับ เพื่อให้ห้องมันดู โล่งแล้วก็สบายขึ้น นะครับอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งของ Modern Form Home Decorative ที่ผมเลือกใช้ในงานดีไซน์เนี่ยนะครับ ก็จะคือบานเลื่อน ซึ่ง มันจะต่างจากบานเลื่อนทั่ว ๆ ไปนะครับ ซึ่งบานเลื่อน ของ Modern Form Home Decorative เนี่ยเราเลื่อนแล้วเนี่ย ตัวบานเลื่อนเนี่ย จะอยู่ในระนาบเดียวกัน อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งของ Modern Form Home Decorative ที่ผมเลือกใช้ก็คือราวแขวนผ้านะครับ ซึ่ง จะสะดวกในการหยิบจับเสื้อผ้าโดยไม่ต้อง เอื้อมมือ นะครับ
ต้องขอขอบคุณมิสเตอร์โฮมเลยครับ
ครับ
ค่ะ
ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเราเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
แหม
ใช่แล้ว
นะครับ
สบายๆเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับนะฮะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรครับพี่ตุ้ม เพื่อคุณผู้ชมเรื่องแค่นี้ผมทำได้อยู่แล้วครับ
อีกหนึ่งช่วงของเรานะครับซึ่งหลายคนนี่นะครับติดใจกันมากนะครับเพราะว่าได้ถามกันตรงๆเลยครับกับช่วงนี้ครับ
ครับ ครับ
Get Idea ครับ
ครับ
มาแล้วครับช่วงนี้ของเรานะครับ Get Idea นะครับสัปดาห์นี้ครับผมในเว็บไซต์ของเรานะครับมีคำถามจากคุณเมย์นะฮะเกี่ยวกับเขานะครับเพิ่งซื้อบ้านจัดสรรมาใหม่นะครับซึ่งแน่นอนว่าบ้านจัดสรรเนี่ยเฟรมหน้าต่างประตูก็ต้องเป็นแบบอลูมิเนียมปกติ
ครับ ครับ
เดิมๆ
เดิมๆนะฮะแ
เดิ
ครับ
ต่ตัวเขาเองนี่นะครับดันไม่ชอบสไตล์แบบวินเทจหรือว่าคลาส
มๆค่ะ
อ่า
สิกนะฮะ
ครับ
ค่ะ
จะมีวิธีแบบไหนครับที่ทำให้มันยังกลมกลืนกันในการตกแต่งแบบวินเทจครับ
ส่วนของวงกบเนี่ยเราสามารถใช้ซับวงกบนะครับก็คือใช้ไม้ก็ได้นะครับทาสีขาวเนี่ยครับทำเป็นกรอบรอบๆไปวันนี้ก็ช่วยจะลดความรู้สึกที่มัน
ครับ
modern ลงไปนะครับ
ค่ะอย่างกรอบเนี่ยเราก็ยังเก็บไว้ได้อยู่ใช่ไหมคะ
อือ
ใช่ครับ
แล้วก็เจาะตรงกลางออกไปแล้วก็ทำเป็น Slimline หรือว่าทำเป็นแบบม่านปรับแสงได้ใช่ไหมคะ
อืม
slimline สีขาวนะครับก็จะช่วยได้นะครับ
สำหรับเฟรม slimline ที่เราพูดถึงเนี่ยนะคะเก๊ก็ได้ไอเดียมาจากที่นี่แหละค่ะ
ครับ ครับ
The Central นะคะที่เราอยู่เนี่ยค่ะเพราะว่าแบบว่าดูแล้วเก๋ๆเก๊ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ตอบโจทย์คุณเมย์ได้แน่ๆค่ะ
ครับผม ฮันนะ ครับ ถูกต้องครับก็ลองไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
สำหรับบ้านของคุณครับ
ค่ะ
อย่าลืมนะฮะใครที่ชอบนะฮะสามารถจะติดตามทางนี้เลยครับเว็บไซต์ของเรานะครับแล้วก็ Facebook ส่งเข้ามาได้เลยครับทาง message หรือจะโพสต์ที่ wall ก็ได้เลยนะฮะ
ค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะครับ The Centro วัชรพลจาก AP ครับ
ค่ะสำหรับเสื้อผ้านะคะต้องขอบคุณ
ครับผม
FQNL และ Esprit ค่ะ
และสำหรับสัปดาห์หน้านะครับเราจะมีเคสพิเศษนะครับเป็นหนุ่มอารมณ์ดีนะครับ
ครับ ฮันนะ
อ๋อ
มีการสะสมโมเดลนะครับเป็นตุ๊กตานะครับน่ารักน่ารักนะ
ครับ ครับ
อ๋อค่ะ
ครับเป็นงานอดิเรกนะครับรวมถึงกีตาร์นะครับที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับหนุ่มคนนี้เลี้ยงแมวด้วย
ค่ะ
ฮันนะ
อ๋อเหรอ
ดูหักมุมกันนะฮะ
นิดนึงนะ
ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นเราคงต้องออกแบบบ้านแมวให้ด้วยแหละ
ครับ
นะครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะถ้าเกิดสัปดาห์หน้านะคะใครอยากเห็นบ้านแมวเก๋ๆนะคะ
ครับ ครับ
ครับ
และห้องหนุ่มอารมณ์ดีคนนี้นะคะ
ครับ
ครับ
ต้องไม่พลาดสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ